ผมต้องให้เครดิตท่านอาจารย์ชูเลิศมากๆเรื่องการพิทักษ์ปล่องลิฟท์เพราะอาจารย์ชูเลิศไปทุกวันหลังจากนั้น8โมงก็8โมงเข้าไป ในขณะที่ทุกคนจับจ้องแล้วนะว่าเฮ้ยมึงอย่าทำลายอย่ามั่วซั่วนะเชื่อไหมแม่งยังโดนต่อด้านบนทั้งแถบเลยที่มันลุยๆเนี่ยมันถูกต่อถูกหลอยออกไปไม่จำเป็นต้องไปเลยพูดกันตรงๆแม่งอยู่ยอดเฮ้ยมีประเด็นนะเว้ยถ้ารื้อผิดหรือแยกแหว่งไปก้อนหนึ่งก็ยังเข้าใจได้มีคำสั่งหรือเปล่ากทมปภ.สองคนนี้เลยนะครับ keyword คือตรงนี้ต้องมีความตั้งใจทำนะเพราะฉะนั้นมันมีใบสั่งหรือเปล่าครับเรื่องนี้วันนี้นะครับอาจารย์ชูเลิศท่านได้โพสต์หนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องปล่องลิฟต์ก่อนอื่นเลยผมต้องให้เครดิตท่านอาจารย์ชูเลิศ มากๆด้วยเรื่องการพิทักษ์ปล่องลิฟต์พวกนี้นะครับตัวซากต่อหลายๆคนก็รู้เนาะว่าเราพยายาม action เพื่อเก็บพยานวัตถุตัวนี้เอาไว้ให้ได้เยอะที่สุดในวันที่เราได้เข้าไปดูกันเมื่อวันที่4พฤษภาคมเนี่ยมันเนื่องมาจากว่ามันจะมีปล่องลิฟต์เบอร์4นะครับที่เจอที่สูงแบบ2เมตรเลยอะแล้ววันที่เราเข้าไปมันเจอยังไม่ถึง48ชั่วโมงดีเลยโดยประมาณเราเข้าไปแล้วมันหายไปแล้วเว้ยแล้วหลังจากนั้นกรมโยอันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาณตอนนั้นนะครับท่านที่อยู่หน้างานก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีประชุม8โมงจะมาด้วยไหมล่ะถ้าอยากแค่เก็บตัวอย่างให้แบบให้มันครอบคลุมมากมากกว่านี้หรือว่าตามใจคุณนะพูดง่ายๆซึ่งที่ผมต้องให้เครดิตอาจารย์ชูเลิศเพราะอาจารย์ชูเลิศไปทุกวันหลังจากนั้น8โมงก็8โมงเข้าไปผมเองยังไม่ได้ไปเลยนะครับผมก็ไปทำภารกิจอื่นอาจารย์ชูเลิศท่านก็เข้าไปเพราะฉะนั้น background ที่ผมปูมาเนี่ยมันหมายถึงว่าณตอนนั้นตอนที่เจอล็อตแรกคือมีปล่องที่4อยู่ด้วยเนี่ยล็อตแรกมันถูกทำลายไปหมดละหลังจากล็อตแรกเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าเป็น4 2 5 6เลยหรือเปล่า4อันเลยหรือเปล่าแรกเนี่ยเจอเยอะสุดจาก6ปล่องมันก็จะเหลืออยู่แค่3ก็คือปล่อง4ซึ่งก็โดนไปอีกแล้วนะครับที่อาจารย์ชูเลิศโพสต์วันนี้คือปล่อง3เป็นปล่องที่พอเจอแล้วอยู่ในการจับจ้องแทบจะทันทีพออาจารย์ชูเลิศเข้าไปจับจ้องนะครับห้ามทำลายห้ามทำลายสิ่งที่เราเห็นตามมาหลังจากนั้นประมาณสัก 2-3 วันมั้งผมไม่แน่ใจเรื่องเวลาแต่ประมาณนี้มันอยู่ในช่วงนี้พอเจอแล้วมันถึงชั้นใต้ดินที่เป็นพื้นแบบคอนกรีตลานจอดรถอ่ะมันจะเจอไล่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 เลยแล้วมันก็จะโดนทำลายปั้ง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 เลยจำได้ป่ะตอนนั้นที่ผมโพสต์เยอะๆเยอะๆมากๆนะครับปล่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันในขณะที่ทุกคนจับจ้องแล้วนะว่าเฮ้ยมึงอย่าทำลายอย่ามั่วซั่วนะเชื่อไหมว่าแม่งยังโดนแบบตอดอะจากรูปจะเห็นนะครับว่าด้านบนเนี่ยทั้งแถบเลยที่มันลุยๆเนี่ยมันถูกตอดถูกหลอยออกไปนะครับเรื่องนี้ตีความได้หลายอย่างนะในขณะที่โดนจับจ้องถ้าจะ ช่วยชีวิตคนอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องไปเลย พูดกันตรงๆ ถูกเปล่า แม่งอยู่ยอดอ่ะ อันนี้ไปเอาตัวที่มันแบบลุยๆออก เฮ้ยมีประเด็นนะเว้ย ถ้ารื้อผิดหรือหายไปครึ่งนึง หรือแยกปังปังแหว่งไปก้อนหนึ่งอย่างนี้ก็ยังเข้าใจได้ว่าแบบคงเผลอ แต่มันก็ไม่ควรเผลออยู่แล้ว เพราะแม่งมีคนจ้องอยู่แบบเยอะมากตอนนั้น แต่อันนี้คือด้านบนตัวปูนที่มันลอยๆเนี่ยถูกเล็มถูกตอดไปทั้งแถบเลย มีประเด็นมากๆเลยนะว่า มีคำสั่งหรือเปล่า ว่าเฮ้ยคุณภาพคอนกรีตตรงนี้มันดูแย่ว่ะ ตอดออกหน่อยได้ไหม ต้องถามคนหน้างานละ คนที่ออกคำสั่งหน้างานกทมปภ.สองคนนี้เลยนะครับสองคนนี้เลย ต้องมีคนดูท่านเห็นหรือเปล่าว่าเขามาตอดปล่องลิฟต์อะและตอดโดยที่ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องทำแล้วอะทำไปเพื่ออะไรครับ เพราะฉะนั้นโพสต์นี้ของท่านอาจารย์ชูเลิศสำหรับผมมีนัยสำคัญมากๆ มันไม่ใช่แค่การถูกทำลายทั้งที่มีคนจับจ้องอยู่โดยไม่ตั้งใจ มันมีแบบแผนนะครับ การที่ตั้งใจว่าจะเอาปูนที่ดูแล้วคุณภาพแบบไม่ค่อยดีเฉพาะด้านบนออกทั้งแถบเนี่ย บางส่วนเนี่ย โดยต้องตั้งใจทำนะ มันถึงจะออกมาในลักษณะนี้ได้ถูกปะ keyword คือตรงนี้ต้องมีความตั้งใจทำนะ เพราะฉะนั้นมันมีใบสั่งหรือเปล่าครับเรื่องนี้ น่าสนใจมากๆ และเป็นเรื่องที่เราต้องตามกันต่อ มีความสุขกับงานก่อสร้างครับ